ตามที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง ได้รายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วง พบซากกวางป่าถูกเสือกัดตายจำนวนหนึ่งตัว ทิ้งซากไว้บริเวณปลักน้ำกลางป่าลึกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วง จากนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นำกล้องดักถ่ายจำนวน สาม ตัวไปติดตั้งไว้รอบซากกวางป่าเพื่อพิสูจน์ทราบ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน นายธนิตหนูยิ้มผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง พร้อมด้วยนายกิติพัฒน์ ธาราภิบาล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่วง ได้เดินทางเข้าไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง พบว่าซากกวางป่าเริ่มอืดส่งกลิ่น และมีแมลงวันตอมมากขึ้น ซากกวางป่าถูกลากเลื่อนออกจากจุดเดิมประมาณ หนึ่ง เมตร ชิ้นเนื้อซากของกวางป่าบริเวณข้อมือขวาและก้นโดนแทะและบางส่วนชิ้นเนื้อหายไป จากนั้นได้เปิดภาพจากกล้องที่ตั้งแอบถ่ายไว้พบว่าเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ได้มีหมาในจำนวนหนึ่งตัวมากินซากของกวางป่าดังกล่าว โดยภาพที่ถ่ายได้ไม่พบสัตว์ใหญ่ชนิดอื่น พบเพียงรอยเท้าของหมีและสัตว์ปีกเข้ามารอบๆซาก จากการที่พบว่าเสือไม่กลับมากินซากกวางป่าที่ตนเองล่าไว้ โดยพบร่องรอยเพียงรอยตีนเสือมาเดินวนเวียนอยู่ห่างๆ ในวันแรก หลังจากล่าแล้วเพียงวันเดียว จากนั้นไม่พบว่าเสือกลับมาหาเหยื่ออีกเลย ทำให้เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าเสือผู้ล่าได้ยอมทิ้งซากแล้ว ทั้งที่โดยทั่วไปแล้วเสือจะไม่ยอมทิ้งซากง่ายๆ และจะหวงซากมาก จะทำร้ายสัตว์อื่นรวมทั้งมนุษย์หากเข้าไปใกล้ซากที่มันล่าไว้ การที่เสือทิ้งซากในครั้งนี้อาจเป็นเพราะเสือตัวนี้เป็นเสือที่มีประสบการณ์เอาตัวรอดสูง โดยเมื่อเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาหรือได้ยินเสียงรถรู้ว่ามีคนเข้ามาในพื้นที่คิดว่าคงไม่ปลอดภัยหรืออีก อาจเป็นเพราะยังอิ่มอยู่เนื่องจากณจุดห่างออกไปจุดจากจุดนี้ประมาณ ห้าร้อย เมตรมีกระดูกของหมูป่ายังสดๆกองอยู่ อุทยานแห่งชาติแม่วงร่วมกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ยังคงตั้งกล้องดักถ่ายไว้รอบซากกวางป่าตัวนี้ต่อเนื่องต่อไปอีกระยะหนึ่งเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงวิชาการที่สมบูรณ์มากกว่านี้อันจะนำไปใช้ในการวางแผนจัดการสัตว์ป่าต่อไป